วันนี้อยู่กับ MU-7 Gold Series รถครอบครัวราคาสุดคุ้มค่า มาชมกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ สวัสดีพบกันเดือนใหม่นะครับกันยายนแล้วนะครับก็ เข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะครับหลายหลายคนก็มีรถเข้ามาใหม่หลายคันมารีวิวหลายคันด้วยกันวันนี้นะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ วันนี้ผมอยู่กับรถครอบครัวราคาสุดคุ้มค่านะครับ ISUZU MU-7 นะ MU-7 ก็ตัวนี้คือโลโก้ทองก็คือ Gold Series นะครับ 3.0 Primo Exclusive ตัวนี้คือ ปี 08 นะครับปี 08 แต่คันนี้จด 09 นะครับโมเดลของเขาคือ Gold Series คือปี 08 โลโก้สีทอง วันนี้มาดูกันว่าคันนี้ MU-7 คันนี้ต้องบอกว่าคัน หลายๆคนนะหลายๆคนที่เป็น เพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องรถมือสองมงคลเซ็นเตอร์อยู่นะพลาดโอกาสหลายคันไปไม่ว่าจะเป็นคันสีขาวคันก่อนนะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็คันสีขาวที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะ วันนี้หามาเพิ่มให้แล้วนะหามาเพิ่มให้แล้วสำหรับคนที่มองหา MU-7 นะครับซึ่งบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่ นอกจากประหยัดนะครับราคาประหยัดแล้วแล้วก็ใช้ได้คุ้มค่าคุ้มราคามากเพราะว่าภายในนี่กว้างสะดวกสบายมากนะครับสำหรับจุดขายโมเดลของเขาคือได้ความกว้างความสะดวกสบายอยู่แล้วสำหรับ MU-7 นะครับมาดูกันว่าคันนี้มีจุดขายมีดีที่ตรงไหนบ้างเพราะว่าสีดำเนี่ยนานๆจะมาสักทีหนึ่ง นะ ผมบอกเลย MU-7 ถ้าเปิดขายกันแบบว่า ราคาทุกวันนี้นะครับราคาไม่ข้าม 400,000 เนี่ย นะราคาพอๆกับรถเก๋ง ไปเร็วแน่นอนนะครับมาดูว่าคันนี้มีจุดขายแจ่มๆตรงไหนบ้าง ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้คันนี้เองเนี่ยนะ ผมเนี่ยรู้ประวัติเป็นอย่างดีเลยเพราะว่าเป็นรถเพื่อนผมเอง รถเพื่อนผมเองรถในกลุ่มเพื่อนผมเองนะฮะเข้ามาแลกกับ MU-X 1.9 สีขาวไปนะคันนี้บอกการันตีสภาพให้ 100% รถเดิมสนิทเลยรถเดิมสนิท น็อตทุกตัวนะสมมติรถ10 ปีนะคันนี้รถ10รถอายุราว10 ปี น็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยขยับ เม็ดอาร์คมาร์กอยู่ทุกอย่างเดิมจากโรงงาน นะครับ และที่สำคัญผมบอกแล้วมีอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับผมตอบได้ทุกคำถาม 100% นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือเป็นในกลุ่มเพื่อนผมเองนะครับรู้จักกันมานานแล้วก็มาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันรถ ประจำเลยนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถประจำคันนี้มาแลกเอา ISUZU MU-X 1.9 นะครับตัวท็อปไปนะครับคันนี้ใช้มาหลายปีก็มาแลกกันเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงนะครับมีสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คนะฮะ เป็นไงเดิมสนิทแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับห้องเครื่องสวยงามเดิมทั้งคันนะ ต้องบอกว่าคันนี้เดิมทั้งคันเลยแล้วก็เป็นตัว Exclusive เนี่ยก็คือ มีสเกิร์ตให้นะติดมีสเกิร์ตมี สติ๊กเกอร์ Exclusive เนี่ยผมพาไปดูกันแล้วก็สภาพยางคันนี้ นี่ ยาง สภาพเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะอันนี้ดีสโตนนะครับสภาพดอกยางเต็มยางประมาณสัก 80-90% ซื้อไปก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เป็นตัว 3.0 นะ 3.0 i-Tech ก็คือ VG Turbo ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 2,999 cc หรือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร เครื่องยนต์ดีเซล 100อะไรนะ 160 แรงม้าตัวนี้นะครับ 160 แรงม้านะครับตัวนี้คือ VG Turbo มาดูภายในกันบ้าง สำหรับภายในนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือคันนี้เพื่อนผมเข้าไปซื้อต่อจากญาติมาอีกทีหนึ่งก็เท่ากับรถมือเดียวแหละเพราะรถข้างบ้านนะครับใช้ เรียกว่าใช้ ซื้อต่อกันมาอีกทีหนึ่งนะครับสภาพก็ถือว่าใช้ได้เลยสภาพภายในดูดีนะดูพวงมาลัยไม่มีลอกนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ Gold Series ก็คือโลโก้ ISUZU จะเป็นสีทองนะครับคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ สตาร์ทเครื่องมาแล้วกัน นะเลขไมล์ 213,978 กิโลนะ200,000 กิโลนะครับรถ 10 ปีก็วิ่งปีละ 20,000 เฉลี่ยง่ายๆนะโดยเฉลี่ยค่าเฉลี่ยก็ประมาณนี้คันนี้เจ้าของเดิมนะครับไปติดตั้งจอแบบจอ touch screen มาใหม่นะครับติดตั้งจอเรียบร้อยนะครับ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมพร้อมใช้งานนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน2ล้อเกียร์4 speed นะครับเกียร์ออโต้4 speed นะครับ สมัยนั้นก็ประมาณนี้แหละนะเกียร์4 speed นะครับ อันนี้คือ ออปชั่นนะครับแล้วก็มีจอ built-in นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของMU-7 MU-X อยู่แล้วนะครับในตระกูลของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีจอ built-in เห็นไหมสำหรับเป็นรถที่เขาเรียกว่ารถครอบครัวเดินทางได้เดี๋ยวนะครับนี่นะครับเนี่ย เดินทางดูหนังฟังเพลงนะครับใครมีครอบครัวมีหนูคุณหนูเล็กเด็กแดงไม่ใช่ละ <laughs> มีลูกมีเต้านะครับก็สามารถที่จะนะมี multi มีฟังก์ชันในการที่จะ เขาเรียกอะไรให้การเดินทางไม่น่าเบื่อนะครับดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนนะให้น้องๆหนูๆได้ดูแล้วก็คันนี้ดูสภาพภายในนะครับสภาพเบาะเบอร์นี่ใช้รักษานะครับใช้รักษามากแล้วก็มีพรมเข้ารูปนะผมเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับ นะฉะนั้นความ สะอาดของคันนี้นะความสะอาดความ การใช้รถดูแลรักษาของเจ้าของเดิมเนี่ยถือว่าใช้รักษามากๆนะครับ แล้วก็ออปชั่นถือว่าครบๆเลยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนั่งเบาะแถว3ฝั่งนั้นให้ดูนะครับนี่ สำหรับสายท่องเที่ยวนะครับอันนี้นะครับแถมให้เลยนะครับสำหรับ rack หลังคาตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าขายแล้วถอดออกไม่ใช่นะ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายท่องเที่ยวนะครับพาครอบครัวไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวนะครับมาซื้อคันนี้ไปขับท่องเที่ยวเลยเพราะว่าคันนี้พร้อมใช้งานรถไม่ต้องทำอะไรซื้อไปขับอย่างเดียวนะครับน้ำมันเครื่องคงลงคงเหลวทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดนะครับ มา นี่เห็นไหม Gold Series Exclusive นะครับหรือ 3.0 Primo นะครับ 3.0 Primo นะครับก็คือขับ2นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขับเคลื่อน2ล้อตัวนี้นะครับ Gold Series เนี่ย Gold ก็คือสีทองอะไรออยบอกว่าอะไรวะ โลโก้ทอง <laughs> เดิมนะครับเดิมสนิทแน่นอนคันนี้เดิมหน้าหลังทุกซอกทุกมุมน็อตทุกตัวจากโรงงานนะครับ ไม่เคยขยับไม่เคยขยับนะครับ นะนี่คือ feeling ของการเขาเรียกว่าอะไรผมจะเข้าไปนั่งดูว่า feeling ของการนั่งนะโดยเฉพาะเบาะแถว3เนี่ยหลายคนบอกว่ามันจะคับแคบไหมผมจะเปิดเข้าไปดูไปนั่งเบาะแถว3ดูว่ามันสามารถนั่งได้สะดวกสบายจริงหรือเปล่านะครับอันนี้เห็นไหมมีพรม ปูเข้ารูปมาอย่างดีเลยนะครับฉะนั้นรถคันนี้ความสะอาดสะอ้านนี่ใช้ได้เลยนะครับ นี่สเกิร์ตรอบคัน แต่งมาสวยๆลงตัวเลยนะครับสำหรับ ตัวนี้สำหรับ MU-7 ตัวนี้ ใครมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าช้าไม่ทันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าการซื้อรถกับส.ศักดาเนี่ยก็คือ เรามีบริการนะครับซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เรามีบริการส่งให้ถึงบ้านนะครับทำสัญญาที่บ้านนะครับซื้อสดซื้อผ่อนก็ได้หมดนะครับ ไม่ต้องมาดูรถตัวจริงก็ซื้อรถได้ถ้าเป็นที่มงคลเซ็นเตอร์เราส่งรถให้ถึงบ้านถ้ารถไม่สวยจริงนะครับไม่สวยจริง ไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้นะครับไม่เป็นไปตามที่แจ้งข้อตกลงรถไม่สวยจริงนะครับผมรับคืนจ่ายค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับอันนี้คือเราซื้อขายกันแบบนี้มานานแล้วนะครับมาดูกันว่า เบาะแถว3เนี่ยนะครับเนี่ย เบาะแถว3นั่งเป็นยังไงเนี่ยโอเค มันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ยให้เห็นผมด้วยผมนั่งฝั่งนี้ก็ได้ <laughs> ก็เนี่ยนะครับ ก็ผมมา มาตรฐานชายไทยนะ172เซนติเมตรนะครับก็เมตร70ก็ถือว่านั่งได้สะดวกสบาย ศีรษะนะศีรษะยังอยู่ในห่างโอ้โหอีกเยอะเลยถ้าคนสูง180ก็น่าจะนั่งได้สบายแล้วก็มีแอร์นะแอร์ตอนหลังอยู่ตกลงมาตรงหน้าเลยนะครับแอร์หนาวนะครับสำหรับคันนี้แอร์หนาวแน่นอนนะเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ดูหนังฟังเพลงนะครับฟังก์ชันที่ติดตั้งเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นจอเขาเรียกว่าจอหน้าจอ touch screen นะครับ อันนี้คือ feeling ของการนั่ง ISUZU MU-7 Gold Series คันนี้ก็คือ มันก็จะกว้างกว่าหลายๆรุ่นนะพูดง่ายๆ นะครับ นะกว้างกว่ารุ่นไหนก็ไม่บอกเดี๋ยวจะเป็นการ diff กัน <laughs> ภายในสวยงามนะครับรถสวยเดิมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับกับ MU-7 คันนี้นะครับกับราคาค่าตัวขายอยู่เพียง 399,000 บาทนะครับราคาขายอยู่ 399 นะเท่าเกียร์ธรรมดาที่ขายไปคันก่อนเลย นะเกียร์ธรรมดาขายไปคันก่อนก็ราคานั้นก็ว่าฮอตแล้วนะสำหรับเกียร์ธรรมดาไม่เจอเกียร์ออโต้สภาพแบบนี้นะครับ 399,000 บาทถ้าตอนเปิดตัวมาตอนนั้นก็ตีไปประมาณราวๆ1.2 ล้าน ทุกวันนี้หายไป2ส่วนเหลือส่วนเดียว ซื้อไปไม่รู้จะคุ้มสุดคุ้มยังไงแล้วนะครับซื้อไปไม่รู้จะคุ้มสุดคุ้มยังไงแล้วนะครับจุดขายพาดูครบเรียบร้อยนะครับสำหรับประวัติรถเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่า โทรสอบถามผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับไม่ผิดหวังใครซื้อไปนะครับการันตีให้สภาพน็อตสวยเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับสำหรับ MU-7 Gold Series คันนี้นะครับหรือ MU-7 3.0 Primo Exclusive เกียร์ออโต้ปี 2008.2009 นะคันนี้นะครับปี 51.52 นะฮะตัวนี้มี เล่มพร้อมโอนนะครับมีเล่มพร้อมโอนซื้อสดซื้อผ่อนบริการส่งถึงบ้านนะครับเซ็นสัญญาที่บ้านส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆฝากคุณผู้ชมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ MU-7 คันนี้ 399,000 บาทนะครับ ช้าไม่ทันแน่นอน โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองก่อนได้ก่อนสำหรับคลิปนี้สอศักดา สวัสดีครับ